อยู่นอกคักแท้ ปวกดอกเดียว เกือบเหยียบเบิ่งรองเท้ากับเห็ด หงายปางงาง <laughs> มางาม งาน สวัสดีค่ะ เข้าป่าเหมือนเดิม หาสำรวจเห็ด ว่านกับบริมา มาแห้งเท่าไรเนี่ย หาสำรวจเห็ดก่อน สิมีให้เก็บอยู่บ่ อยู่นอกคักแท้ ปวกดอกเดียว อู้ขาบักเงา ดอกนึง โอ้ ปวก ปวกอีหยังที่หมองละดอกสองดอก ไข่เขียว มันปูน้อยแท้ เกือบเหยียบเบิ่งรองเท้ากับเห็ด มันเขียวคือใบตองเนาะ มันละเกือบเหยียบ บ่ โอ้ย โงย เมื่อนำใดบ่ โอ้ เฒ่าละ บ่เมื่อดอก ได้ มันแข็งอยู่ มันบ่ถืกฝน ไปนกบ่ บานแล้วบ่ บานแล้วบ่ ได้ <laughs> มันล้างได้อยู่
ได้
ผึ้งตอง เรียบสวย ปวกบ่เนี่ย เป็นหมู่บ่ ไง ยังเห็นเห็ด เห็ดอะไร บูเห็ดน่ะแหละ สวยงาม ยังเห็นเห็ดแดง เห็ดอะไร โอ้ยเน่า
มันบ่ขึ้นมาเลย
เอามันก็หมานอยู่นั่นเด้ มันหมานอยู่สิบ่
ไม่มีได้ไง
คือมีแต่รุ่นนี้
เทาๆบ่
เออ โอ้บ่ขึ้นเลย เอาเฮ็ดก่อนมา ง่ายดอกหนึ่ง เหยียบ
บานโอ๊ย นี่เนี่ย ไปบ่นี่
งามเลยเอา
มีเคียงลูกพายุนี่
เอ้ย นี่ค่ะ
งามดอกนี้ ดอกมันขึ้นมานี่เนาะ
อืม
นี่
ของเจ้าคือได้สีแดงแล้วโง่เงินบ่นั่นตัวเดียวข่อยสิให้
แม่นอยู่บ่นี่แม่นอยู่บ่นี่
แม่นตัวเนาะ
แม่นเนาะแม่นอยู่คนเพิ่นเนาะ
นี่ข่อยก็เดียวให้ใครเบิ่ง
แม่น
แม่นบ่
แม่นจัง
ใส่เปิดเบิ่ง
มันไกลสิไปละ
เอาไปนิดคือได้เฮ็ดไข่เขียวหลายแท้
มันบาน
ของแง่ล่ะ
ได้
อุ้ยเห็ดปวกดอกเดียวหาอุ้ยล่ะ สวย
ไปไป
แทบจะไปนำบ่ได้
ต้องขึ้นเทิงเลยเลย เนี่ยยังมีอยู่มัน
เคลียร์อยู่เดี๋ยว
ไงปางงาง <laughs> มางาม เอ๊ะ เออ ไปเบิดสุปาน อืม
นี่หยัง
มันกำลังออกเฮ็ดทานหนู
โอ้ให้ทานบ่
เออนี่ทานใหญ่ไหม
แม่นเดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ให้ทานดิ
อืม หลุ่นมาเฮ็ดเอง คือเฮ็ดอะไร อ๋อเฮ็ดเพิง โอ้ ขาแบบอ้วน โอ้วันนี้ โอ้ย เอาละ เสียมเคลียร์จนหัวหลุดเห็ดปวก หัวหลุด ออกปลาแล้ว ฮะ เฮ็ดหยังเนี่ย เทาบ่
เอาแล้วพุ่นล่ะ
เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหน้าวัวไม่เอา โอ้เฮ็ดละแหล่ตัวนี้ เฮ็ดหน้าแหล่
ของเบิ่ง มันมีการมือเล่มือเล่
มาแล้ว อุ้ยดอก
มันเธอมันก็บ่ถึงเจ้า
นี่แหละ
แม่บ่
งาน
เออมันมีอยู่
เอาข้างนอกคุณมือมันก็เอาอยู่ข้างนอก
ปานสิบ่ได้ก็ได้แกงอยู่เนาะ เลาะไปเลาะมาก็ได้แกงอยู่ เห็ดอะไรหรือ
แม่น้อย
ผลงานเรา ได้ไหมจ้า